สบายด
ดีพี่น้อง
ีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียบตาบ่าวไว้บ่าวไว้เปิดแปด
<laughs> เอากัน
เหลื่อมตาว่ะติ
บ่าวไว้ปิดแปดก่อนเป็นยัง คนคือบ่มี โหคือสว่าง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตึกเตื้อ
เมื่อนี้ป้าตะกี้นั้นสาวลาวสิไปหาป้าน่ะอยู่เฮือนพี่น้องแต่เห็นป้า เก็บเศษไม้อยู่ก็เลยห้อง ตะกี้เขาว่าไปหาหน่อไม้ส่งมึงว่าห้องเบิ่งว่าป้าเมือน
กูมาแต่เอาเครืออยู่ห่วยพุ่นมัดหัว
เพื่อยังป้า
กระสุน เก็บไปจนเบิด
เอ้า เห็นว่า
มันเข่ามันเต้นเข่าประตูหัวนะ
งัว โอ้ยงัวมัน อันไหนเห็นก็งัวตัวไหนเห็นก็เต้นเขาเก่งเด้องัวแคนหมากระหลุง สีมุมๆนะ อันนั้นมื้อนี้เฮาก็สิมาเอาเวียกเนาะพี่น้อง ก็คือมีป้าใหญ่ใจดีจากอเมริกาเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้ป้าก็เป็น50ดอลลาร์แล้วก็เป็นเงินลาวก็465,000เนาะ เพราะว่า100เท่าไหร่100 930,000เนาะพี่น้องก็สาวลาวก็ บ่ได้เมื่อหาป้าเมื่อวานนี่ก็ค่ำ แล้วลบหันลบหนีเฮากับป้าเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ไปมอบสังกะสีให้ ตาสอนเพิ่น เมื่อวานนี่ก็ จังหน่อยก็สิไปซื้อพระไม่เหี้ยให้แม่เฒ่าอีกนี่ก็มีให้เจ้านำนี่มื้อนี้ <laughs> หากมื้อนี้เฮาสิไปเวียก เฮาตะกี้เฮาว่ามื้อแลงผู้ใดเฮาสิเอาไปให้เจ้านะ ก็465,000นับเบิ่ง นับเบิ่ง เออ
สอง
เบิ่งเบิ่งพี่นับให้เบิ่งเฮ็ดจ้ะ
นำเงินก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยภูมิใจหลาย
ป้าค่ะ เออ100,000 200,000นี่ ก็300,000 460,000อันนี้ก็5,000ก็465,000กีบ เอาให้ป้าอวยพรให้เพิ่นแหน่
เออ สบายดีพี่น้องเอ้ยอวยพรให้ที่เมตตาสงสาร
ป้าเพิ่นอ
ป้าอันสาวอัน
ยู่ทางสหรัฐ
ไปอยู่ทางสหรัฐก็ให้มีโชคมีลาภเด้อให้อยู่ดีมีแรงหมั่นยืน
ไกลจากโลก
มั่นคงถาวรเด้อพี่น้องเอ้ยที่เมตตา
ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อย่างกับโควิดหน้าสาวลาวก็ยังทันเลยสวยเด้อพี่เนาะ
ที่สาวลาวเพิ่นถ่ายให้เห็นเนาะพี่น้องแต่ พ่อแม่พี่น้องก็มีความเมตตาให้อยู่ดีมีแห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
รวยร่ำรวยเนาะ
แม่นเลย เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาได้ขนาดผ่าตัดมากอะ
<laughs>
จะแม่นเพิ่นดู
บ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนะบ่มีผู้เฮ็ดเนาะ มีแต่อัน
ก็ เดี๋ยวก็มีแล้วบ้านนี้ป้าว่าแล้วก็มีครอบมีครัวแล้ว
เออ ได้ ก็ดีใจแล้วได้ลูกเขยแล้วบัดนี้สิมีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
<laughs>
มีผู้พาเห็นหน้าเนาะ
สิมีผู้พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย
มีผู้ว่าเห็นหน้าแล้วปีนี้
แม่นมีผู้พาเฮ็ดนา
บ่ต้องยากแล้ว
ถือว่าถึกเลขแล้วปีนี้เนาะคันแม่นเว้าแล้วก็ดีใจ
แม่นถือเลขแล้วมื้อปีนี้นะ
ว่ามีผู้สิมีผู้ให้หน้า
<laughs> ได้ลูกเขยไทยนาเลย
ใช้จ่ายซื้อยุกซื้อยาหั้นแหละเพิ่นเอามาให้ก็
แต่มี แม่น ซื้อยมซื้อยากินแหล้วพี่น้องเอ้ย
ใช้จ่ายในครอบในครัว แต่ขอขอบใจป้าหลายๆเนาะ
ขอขอบใจเด้อพี่น้อง
ที่เมตตากรุณาเนาะ
ที่เพียงเมตตากรุณา
แม่น
อันแม่สาวลาวอันแม่ป้าสาวลาวและนี่นะ
พี่น้องกันนี่เนาะอันนี้ก็
แม่สาวลาวน่ะเป็นน้องแม่ใหญ่แม่ป้าเมือนนี่ แม่สาวลาวน่ะเป็นน้อง
ญาติทางใดป้า
ญาติทั้งแม่
ญาติทางแม่ คือ
ขอขอบใจพี่น้องหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็ง
ขอขอบใจป้าหลายๆเด้อ
แข็งถาวรเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเฮากับ ตะกี้ก็ว่าสิไปถ่ายอยู่เฮือนป้าแต่ว่า เฮาก็สิ ไปเวียกก่อนกับแม่ใหญ่มื้อนี้ก็มื้อแลงเฮาว่าเฮาสิเอาไปให้น่ะ
พอดีเห็น
แต่ก็ เห็นป้าเฮาก็เลยฮ้องเลยหั่นนะ
เอามาแล้วอยู่
เอ๊ะป้าแล้วมาแต่ไปเอาเครือ
ออกมาหมัดหัว หมัดหัวพี่น้องเอ้ย
แต่ไปเอาเครือสู้
ชวนหมากเพชร
จะลงไปเอาอยู่ใจป่าเครือสู้
ห่วย
หวย แถวอันนี้
ป่าหน้าอีโหลดไป
ลายบ่
กับบัวไล ไปตะบังหัน
รักกระทามึงแต่เฮ้ย
นี่เรามามัดหัวนี่
เออ
มามัดหัวพริก
แม่เฒ่าก็อายุ49ปีพี่น้อง
<laughs>
49 ปี
เฒ่าแล้วบ่แท้บ่ได้หนุ่ม <laughs> เป็นผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> ป้ามีลูกจักคน
มีลูก4คนหญิง3ชาย1
ยิงสามชายหนึ่ง
ไป
ลูกชายหล่ากับเขาโรงเรียนม.3แล้ว
ลูกชายละเพิ่นได้ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย
ชายผู้เดียว
ได้น่ะลูกสาวเบิดเนาะ
แม่น
อันลูกสาวกกเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ้ยไปทำงานพี่น้องเอ้ยแม่บ่มีผู้เฮ็ดผู้หาให้ลูกสาวกกลูกสาวหลานแม่ยิ่งก็อยู่ไทยเฮ็ดงาน
แม่ ลูกสาวกลางเนาะป้าว่า
ลูกสาวกลางน่ะอยู่นำเอาผัวอยู่เฮือนเนี่ยมาเลี้ยงแม่อยู่นี่
คือป้าว่า
คือป้าว่านั่นแหละ
เพราะว่า <coughs> เพิ่นก็อยู่แต่กี้เพิ่นก็
บ่ได้ไปทางใด
อยู่ อยู่มีแต่พาแต่ลุงแอเสียบ่แม่นบ่ป้าว่ายังบ่ได้ไปทางใดเลย
บ่ แม่นบ่ได้ไปทางใด
จักปีล่ะ
อาจจะพอบ่อยู่
พ่อเสียแล้วก็แม่ก็มาผ่าตัดแล้วก็เลยบ่ได้ไปไส4 ปีเลยเด้พ่อเสียค่ะ
อืม ลุงหาได้
แม่น
เออฮอดสี่แล้วเนาะคั่นน่ะ
ฮอดแล้ว
อืม
คือจังหวะข่าวเดียวเนาะ
ข้าวเดียวเนาะ
แม่ก็ไปผ่าตัด ผ่าแล้วผ่าอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้าน่ะผ่าหยังแน่
ผ่าอันนิ้วท้องบี้แล้วก็ใส่ติ่ง
ผ่านิ้วทุ่งบีน่ะ
สองเถื่อผ่า
ได้จักเดือนจังมาผ่าเสียจริงอีก
ปี6 เดือน
ได้ปี6 เดือนแล้วมาผ่าอีก
มาผ่าอีก
อืม
เจ็บใหม่เนาะแม่เฒ่า
เบิดเลยแหละบัดนี้
เจ็บใหม่บ่ ก็
ใส่ติ่งมันก็เจ็บขึ้นใหม่แล้ว
เออ
คือสิเบิดบัดนี้เนาะ
เบิดเบิดแหละเนาะบ้านนี้
มันคนละแนวเลย
เบิดให้ถูกให้โศก
ผ่าออกตัดออก
แม่
แล้วป้า
เบิดแล้ว
<laughs> หากะหากะจอดแน่ผัดอันบัดอันนั้น
ปัดไปผ่าอีกเนาะ
เขาผ่าหม้องเก่าบ่ป้า
<laughs>
บ่แล้ว
ผ่าหม้องใหม่อีก
พี่ใส่อันนิ้วท้องบี้แล้วก็ผ่าพี่
เออ ผ่าคนละข้าง
เออ
เออใครอยู่ซั่นน่ะผ่าคนละข้าง
เออผ่าคนละข้างพี่น้องเอ้ยเลี้ยวเอาไปผ่าหม้องเก่า
ผ่าคนละหม่อง
เออ
บ่ได้ผ่าหม่องเดียวดอก
นั่งก่อนก็ได้เด้อแม่เฒ่า
เด้
ได้ ยืนก็ได้นั่งก็ได้พี่น้องเอ้ย
ผ้ายืน เดี๋ยวเบิ่งสภาพสาวลาวก็งามค่ะขนาดพี่น้องเอ้ยยังทันแลสวยทันหนา
ไม่มัน
ว่าตื่นขึ้นมาเฮาก็ขึ้นครัว
ป้าเมื่อก็คือกันหั่นแหละตื่นมาแล้วก็ เป็ดแล้วก็ย่างออกมาหน้า
อืม อุ้ย หนาวจังหวะเริ่มมาหนาวอีกแล้ว
เริ่มมะนาวอีกแล้ว
ต่อทางยางเหมือนมาปัก
เป็ดป่านั่นอันนั้น เป็ดกาบนั่นเป็ดไข่อันน่ะบ่
เป็ดเก็บไข่
นี่ เป็ดเก็บไข่บ่เฮาอยากได้ไข่มันนำเด้
เอาไปเอา
ชี้หยัง
โอ้ยมันปะเป็ดใหญ่
ขาว
ขาวๆนั่นบ่คอ
ให้เด้
อันแรก
สูง
แม่น
ป้าอยู่ในแถวข้างทางนั่นแหละ
มันไข่ดีกว่าห้องเฮา
เออ เฮาว่าอยู่มันคือว่าเป็ดมันคือมันอันชี้อันคอบัดชี้ชูงๆจังได๋
ขนมหวานแล้ว
มันย่างเบิด
มันคือกันอยู่บ่กับห้องเฮาป่า
มันพระมันแม่นมันพันใหญ่กว่านี้บ่
เฮาก็ว่าอยู่มันคือบ่คือกันกับห้องในเฮือนนะเอาห้องเฮาน่ะบางมื้อไข่ได้ป่าเอ้ย
คือกันนั่นแหล้ว
แม่นบ่
มันกินน้ำบ่อิ่มอีกจังไงคนมันหล่นแล้วมันก็บ่ไข่
มัน
เออเดี๋ยวนี้บ่ไข่แล้วป่ะ
เพิ่นเว้าแนวนี้คันอยากให้มันไข่ต้องกินหัวอาหารไข่ แต่ว่าห้ามบัดเกลือกับเปลือก <laughs> เขาบ่มีเงินซื้อ
แก
เพราะว่าห้ามบัดแพงอุ้ย
มันกินอิ่มมันได้เลยนะมันก็ได้
ซื้อคันเดียวซื้อคันเดียวซื้อเนาะมันลด
อืม
โตสอบหนึ่ง60,000พู้น
สิพันก็มาปนห้ำ
แม่น
ซื้อมาอยู่แต่ว่าคันเดียวเบิด ป่นข้าวข้าวเปลือก
บ่ว่าไว้เว้านั่นห้ำได้สอบหนึ่ง60,000น่ะป้า
โอ้ หัวอาหารน่ะประมาณ 500 ปลาย
หัว หัวอาหารน่ะอิหยังป้าเฮาบ่
หมด
ว้ายมีห้าว
<laughs>
หัว
อยู่ไปอยู่มา
หมดนี่มันไข่กูในเครือค่ะ
เราเบินดึงเครือดึงหยังเด้
เออ
มันคูใส่หัวกูนี่
เออ เฮาก็ว่าเรียกว่าเฮาบ่ดอกป้ากะ
คนผู้งามก็จะมีเฮา
แบบไก่พันธุ์น่ะเด้ไก่พันธุ์ก็
อันนี้มันคนละพันเลย
เออ
พันธุ์ก็คันได้กินนั่นน่ะมันจั่งออกไข่ไก่พันธุ์ก็ได้กินหัวอาหารไข่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไข่นั่นบาดใหญ่แม่ตัวมันใหญ่ๆนะ
เจ้าน่ะให้ไผผักให้
โอ้ยกูสิว่าเพิ่น อันพักออกมาแล้วหาไข่แล้วหาโตแล้วมาเกลือแกะๆอย่างฮะก็ได้สี่หามื้อนะก็ออกมากูใส่กล่องไว้บางใหญ่นะแม่ไปจกกินที่เช็ดลูกไปย่างเขาโต
โอ้ ย
กระบะกระบอกลูกกูแม่เอาไปกินเบิด
ว่า โอ้ยแมวตัวใดอันน่ะจะมาเป็นตาซัง
โบจากแล้ว
<laughs>
กูลุกมาลุกมาเลยย่างสามโตบัดนี่กูอัดไว้อีกอัดไว้อีกเข้าไปนอนลุกมายามเช้ามีพอโต
แมวหลัก
เนาะ
อยู่มันมาโจ๊กผลไม้ทานนี่
พี่น้องเอ้ยแมวกินเป็ด
แมวหลักกินเป็ดน้อย
<laughs> แมวหลักกินเป็ดหน่อย
ว่าจะกินเป็ดไข่มันก็ยังกินนะ
เออ เอ
เออ้ไข่มันก็กินมันยังก็กิน
ย จิแม่นว่าจักห้องเฮานี่เจ้าว่าแมวเขาเป็นหลักกินว่าจังยามกลางคืน
โอ้ยว่าบ่ว่าแต่ไข่เป็ดแหละไข่ไก่เราซื้อมามันก็ยังกิน
เก่งมันแล้ว
อื
แมวน่ะ
มเนาะ
กล่องก็อัดไว้ดีๆนี่ได้จังตกเข้าไปได้จังว่า
อืม
เอาตะกี้ที่เราซื้อชีหลอดมาหอยแบบนี้แหละโอ้ยแมวกินบ่ได้ดอกมันคือ
อืม
เออ
บ่ได้ยามไปเช้ามาเห็นแต่ตอกหอยตะแล่นเบิดพวงชีหลอด มันอยากหายแมว
เอ๊ะมันปีนอะไรเนาะ
<laughs> มันเหนียวเนาะ
แมวนี่ อ้าวก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าใหญ่ใจดีเฮา
เออเขาขอบคุณ
อัน
อย่าง
ป้าก็ขอบพระคุณหลายๆ
อยู่ดีมีแห้งเด้อขอบพระคุณหลายๆอะไร
อุปถัมภ์ครอบครัว
ที่เมตตา
<laughs> ได้ ที่อุปถัมภ์ครอบครัวป้าเพิ่น
อืม อ่า อืม
ป้าเพิ่นก็บ่มีไผดอกเพิ่นหาก็ได้ลูกเคยก็
หาก็ได้บางเดือนกว่า
หาก็ได้ที่
ได้กว่าได้เดือนหนึ่งนี่ละ <laughs> ได้เดือนสองเนาะ
เดือนหนึ่งละบ่ป้า เอ อ
เคยก็หาก็ได้
หาก็ได้เดือนกว่าได้ลูกเคยกับพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็อยู่ตามลำพัง
<laughs>
แม่
อืม
ลูกนี่แหละ
เออ
หากินหาอยากไปสั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย
กับลูกหลาน แม่น
เพราะว่า
ยามบ่มีผู้ชายเนาะ
เว้าง่ายก็ลูกชายเราก็ยังบ่ทันใหญ่เต็มที่เนาะ
ยัง
ยัง
ลูกชายเราก็ได้
เป็นเด็กน้อย
ไถนาก็ยังบ่ทันได้
เออ
<laughs> ปีนี้สิไทยได้อยู่ไปจักป่า
หาเนาะ
เออ
หาก็สิเออเนาะหาก็ยืดห่างได้เราก็ได้
แล้วหาก็ยืนห่างหาก็เสียงควง
ใหญ่แน่แล้วปีนี้ยืดแน่เสียงกะชี้ควงเลย
อืม
เออหาก็เสียงควงเนาะป่าปีนี้เนาะ
แม่น
ตะกี้นึกว่าเพิ่นสิเตี้ยตักปักเด้
เลี้ยง
บัดแล้วเพิ่นบัดสับ เนาะ แล้วเพิ่นบัดสั่น
สับกันแล้วกับเอื้อยใหญ่ทางสูง
อืม สบายดีนี่แม่เจ้า
อืม
เออเจ้ามันมานั่งซ่อมปากแม่เฒ่า
ปา <laughs>
อยากมาชอบแม่เฒ่าบ่
ยายวิ ยายวิยายวิ หากะลูกแต่ไข่
อืม
ลูกแต่ไข่ก็ไปบุญบันโพนโอ้ย
นี่แต่ไข่ลบไข่ลบ
เออไข่และป่าเอ้ยเนี่ย
ลบมันลบบ่ทันเด้
เงียงกระเสบหูดังเฮาเลยได้กินควันเตาเลยเฮาเสบหูดังกิ้วกิ้ว
อากาศมันก็มือร้อนมือหนาวจักมันเป็นอะไร อ่า
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสีไครต์ให้ในเด้อพี่น้อง
เออ เออ เออสบายด เออกด ไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
<laughs> ขอขอบพระคุณป้าหลายๆ
เออขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีมี
ให้หังให้มีไปเมื่อหน้าเด้อป้าให้
เออให้รุ่งเรื่องเมื่อหนาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง
โดย เอาไว้มือ
สบายดี
<laughs> บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย